ถ้าจู่ๆมีหลุมดำปรากฏขึ้นใกล้โลก เราจะมีโอกาสรอดหรือไม่ หลุมดำเป็นวัตถุที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมาก จนไม่มีอะไร including แสง สามารถหนีออกมาได้ หากมันเข้ามาใกล้ระบบสุริยะของเรา ผลกระทบจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับขนาด และระยะห่างของมัน ถ้าหลุมดำขนาดเล็ก Massive Black Hole ผ่านเข้ามาใกล้โลกในระยะไกลผลกระทบอาจไม่รุนแรงมาก แค่ทำให้วงโคจรของดาวเคราะห์เปลี่ยนไป แต่ถ้าเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ เช่น Sagittarius A ที่ใจกลางทางช้างเผือกเรื่องจะแย่กว่านั้นมาก แรงโน้มถ่วงมหาศาลจะเริ่มดึงโลกออกจากวงโคจรอากาศ และมหาสมุทรอาจถูกดูดออกไปก่อน จากนั้นเปลือกโลกจะแตกออกเป็นชิ้นๆ และถูกกลืนลงไปในขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำ นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าถ้าหลุมดำไม่ใหญ่มาก และอยู่ไกลพอ เราอาจใช้แรงขับจากจรวด หรือเทคโนโลยีฟิสิกส์ขั้นสูง เพื่อปรับวงโคจรของโลกให้หนีออกไปได้ แต่ถ้าทุกอย่างล้มเหลวสิ่งเดียว ที่เราทำได้คือหาทางอพยพไปดาวเคราะห์ดวงอื่นก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แล้วคุณล่ะถ้าวันหนึ่งหลุมดำเคลื่อนที่มาหาโลกเราควรทำอย่างไร หรือมนุษย์ควรเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้